แพทย์หญิงพุทธพรโตวิวัฒน์ค่ะ สูตินรีแพทย์ค่ะ จากโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ สูตินรีแพทย์เนี่ยก็มีหน้าที่ในการตรวจโรคเกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะ รวมถึงคนท้องด้วย ก็ต้องมาปรึกษาทางด้านสูตินรีแพทย์ ก็ปัจจุบันนะคะมี activity มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ผู้หญิงเราต้องทำเนาะแล้วก็ทำให้บริเวณจุดซ่อนเร้นเราเนี่ยมีอาการอับชื้นได้ นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องทางด้านอาหาร ด้านฮอร์โมนเพศนะคะ ในผู้หญิงเราเนี่ยในช่วงใกล้เป็นประจำเดือนเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของตกขาวมากขึ้น แต่สำหรับคนที่เริ่มมีอาการติดเชื้อมีตกขาว ตกขาวเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสีเขียวสีเหลืองมีไข้มีปวดท้องน้อยเนี่ยหมอก็อยากจะให้ดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าการใช้น้ำเปล่าล้างนะคะ เพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ยเราไม่สามารถจะควบคุมสภาวะแวดล้อมได้ อย่างที่รู้ว่าภายในช่องคลอดเราอะค่ะจะมีเชื้อประจำถิ่นอยู่ก็คือแลคโตบาซิลลัสนะคะ ซึ่งเชื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าถิ่นที่จะคอยป้องกันเชื้อภายนอกไม่ให้เข้าสู่ภายในช่องคลอดอะค่ะแล้วก็รักษาสมดุลให้ภายในช่องคลอดเราเนี่ยเป็นกรดอ่อนๆ ดังนั้นถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม มีค่าความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมกับภายในช่องคลอดเนี่ยก็ย่อมส่งเสริมสุขภาพที่ดีต่อจุดซ่อนเร้นเราได้นะคะ ยินดีมูสนะคะ ก็คือหมอได้อ่าน paper แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยยืนยันชัดเจนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจากสถาบันคอสเนตนะคะ เนื้อมูสก็คงรูปเวลาใช้ก็คือมีความอ่อนโยน มี พี เอช balance นะคะ เหมาะกับจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงเราค่ะ
ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะคะสำหรับลูกค้ายินดี Cleansing Mousse นะคะ ปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้นาน หนึ่ง เดือน แต่ว่าวันนี้นะคะ ลูกค้าที่ซื้อ สอง ขวดนะคะทรายแถมฟรีทันทีอีก สอง ขวด รวมเป็นได้มูสยินดีทั้งหมด สี่ ขวดนะคะ และยังไม่พอนะคะ จะมีโรลออนจากมาดามฟินให้อีก สอง ขวดทันที รวมเป็นทั้งหมด หก ชิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ชื่อโปร เอ็ม เจ็ด ลูกค้าที่จะรับโปรโมชั่นนี้นะคะ พิมพ์ เอ็ม เจ็ด ได้เลยค่ะ เปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อและเคยชิน ยินดีเลยค่ะ